ส่วนตรงนี้เขารื้อแล้ว บรรยากาศแปลกหูแปลกตา รื้อแล้วโล่งมากเลย โหตัดต้นไม้ด้วย ล้อมต้นไม้ ว้าว ไปเดินดูใกล้ๆ แปลกตาเลย ดู สวยนะเนี่ย ตรง ตรงนี้คือบิ๊กซี บรรยากาศ สถานีรถไฟฟ้า ว้าว โอ้โห ที่แรกตอนมีอาคารอะดูเหมือนไม่กว้างอะพอรื้อถอนอาคารเสร็จปุ๊บ กว้างมาก โล่งเลย อู้ ดูสิกว้างมากๆเลย โอ้ย ไม่กล้ามองลงไปข้างล่างเลย มันถ้าไม่มีราวนี่ไม่กล้า ไม่กล้าเดินแถวนี้เลยนะเนี่ย โอ้โหกว้างมาก อันนี้ค่ำแล้วนะ เดี๋ยวบรรยากาศ บรรยากาศ เอา <laughs> มันไม่มีใครขึ้นอ่ะ มันเลื่อนทำไม <laughs> เดี๋ยวเลย มันไม่มีใครขึ้นอ่ะมึงเลื่อนทำไม น่ากลัวชะมัด ใครวะ ใครขึ้นมาวะ ไม่หยุดอีก หยุดดิ เอ้ย อัตโนมัตินะ เอาขึ้นไปแล้วมั้ง หยุด <laughs> เอาไอ้ชวนขนหัวลุกอ่ะ หยุดเถอะ <laughs> หยุดเถอะ กูลงบันได กูไม่ได้ขึ้น <laughs> หยุดเถอะ กูลงบันได กูไม่ได้ขึ้น มันต้องทำงาน โห เอาซะเหงื่อแตกเลย เหมือนอัตโนมัตินะ ดูหยุดแล้ว แล้วเมื่อกี้ไม่มีใครขึ้นอ่ะ มันต้องมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างล่างอยู่อยู่ตรงนี้นี่ ใครวะ <laughs> เข้าใจผิดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย น่ากลัวเว้ย <laughs> ไม่มีใครเลยสักคน อยู่ดีก็ทำงาน โอ๊ยเนาะ